อ้าวเป็นไงถูกเยอะไหมโอ้วันแพ้กะแล้วว่าต้องโดน
ครับอาจารย์ ถูก150ครับอาจารย์
โอ้ใช้ได้ใช้ได้วันแพะวันแพะกะแล้วว่าต้องโดน
ตอนแรกจะเอา200จะมีขายของฝนตกด้วยไม่มีเวลาก่อนคิงซื้อสองรอบเลยครับอาจารย์
เออไม่เป็นไรดีแล้วเดี๋ยว เออเออเออดีละ
ถ้ามันออกก่อนหน้านี้ก็ได้ประมาณ200กว่าครับอาจารย์
อืม โอเคแล้วสนุกสนุกอย่าไปซีเรียส
ถูกสาม ใช่ครับก็ซื้อไปพอประมาณถูกสามเจ้าเลยครับอาจารย์ซื้อทุกคนเลยถูกหมดเลย
ดีละดีละ โอ้โหดีมากจับจับ นั่นแหละก็ห้องน้ำอะมันสำคัญจะไปแก้ห้องน้ำก็นั่นแหละถูกต้องแล้วนะตามนั้น
ครับ ครับ ต้องเอาผ้าสีเขียวเหรอครับอาจารย์
ผ้าพรมอ่ะสีเขียวมันจะ ดูดความเป็นอัปมงคล ไม้มันจะดูดน้ำไงตามหลักธาตุอ่ะไม้มันจะดูดน้ำไงนะมันก็จะดูด
ครับ แล้วแล้วเกลือแล้วที่จะฟังย้อนหลังเกลือเหรอครับที่อาจารย์บอกว่าให้เอามาใส่ยังไงนะครับเพราะว่าขับรถด้วยไหมแกครับ
ใช่เกลือใส่เซรามิกเดี๋ยวฟังย้อนจะละเอียดกว่า
อ๋อได้
เนาะ
ครับครับ
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราพักก่อนเดี๋ยวเจอกัน MAI เดี๋ยวเตรียมสอนก่อน
ครับเพราะว่าเห็นจอมบอกว่าจะมีคนขั้นสิทธิ์ไม่คิงไปคุยอยู่ครับอาจารย์
เออลองไปคุยดูได้ช่วยเขา
จะลองไปคุยอยู่
แล้วจอมได้ด้วยเธอได้ด้วยนะแล้วเธอสามสอดคล้องกับจอมนะเสือม้าหมานะนะถ้าไปช่วยคือการช่วยคนเปิดดวงเนี่ยเหมือนเราได้เปิดเลยอ่ะ อืม
ครับ
ได้เปิดเลยนะเออบอกเลยเนี่ยจริงๆมันเหมือนเราได้เปิดเองเลยอ่ะ
ครับ จอมบอกว่า
เสริมเราไปอีกครั้งเลยอ่ะ
จอมคุยไม่เก่ง
อืม
คิงก็เลยว่าเอาเบอร์มาก็ได้พี่คุยให้แล้วกัน
ดีดีดีช่วยคน เธอไม่ต้องดูใครหรอกเธอดูพี่เบิร์ดมาชวนเราเนี่ยถ้าพี่เบิร์ดไม่มาแนะนำให้เรารู้จักฮวงจุ้ยก็ไม่มีอาจารย์เซียนซือแล้วไม่มีพวกเธอจบ
ครับ ครับ
พี่เบิร์ดชวนเราคนเดียวนะแล้วคิงชวนกี่คนแล้วเนี่ย
ครับ
คิงคิดดูแล้วกันว่าคิงจะไปได้ไกลกว่าเราขนาดไหนอ่ะคือมึงไม่ต้องมาสอนอย่างกูหรอกนึกออกไหมคือไม่ต้องมาสอนหรอกแต่มึงแนะนำให้คนรู้จักฮวงจุ้ยมาเรียนฮวงจุ้ยแล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะได้เลย
13 อ๋อ ครับ มีคน
ได้เหมือนกันเลย เนาะโอเค
มีคนถามคิงเยอะอยู่ครับอาจารย์ก็จะแนะนำไป
ใช่ใช่ก็ลองแนะนำเขาดูนะครับเอาตามกำลังเขาอะค่อยๆทำแล้วก็ตอนนี้ห้องอะมันก็เปิดให้เข้าฟรีแล้วถูกไหมเปิดขั้นไหนก็เข้ามาเรียนได้
ครับ ครับ
นะครับเข้ามาเรียนได้นะแล้วก็จะเป็น
ครับ
connection
ก็บอกอยู่ว่าตอนกินข้าวแรกๆกินเสียค่าห้องหมดเลยตอนนี้อาจารย์เปิดฟรีลอง
ถูก อ่าใช่
ดูแล้วกันว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเข้าไปครับอาจารย์ก็บอกประมาณนั้น
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่ใช่ดีดีบอกเขานั่นแหละบอกให้เขาว่าโน้มน้าวใจเอ็นโลว่าเออจริงๆเพราะว่ามันเป็นกุศโลบายไงนะเราได้ด้วยเขาได้ด้วยเป็นบารมีเราได้ช่วยคนนะครับมันโอเคเพราะเราเชื่อมั่นอยู่แล้วรู้อยู่แล้วในวิชานะมันของจริงอ่ะ <laughs> เออใครก็เรียนไปฮวงจุ้ยไฮโซอ่ะนะครับแล้วก็อะไรอ่ะจะพูดอะไรอ่ะ
ครับ
นั่นแหละก็ให้เขามาลองเรียนรู้ดู
ขนาดลูกเกดนะครับอาจารย์เกด
เป็นไงลูกเกดเป็นไง
จอม จอมก็จะกั้นใจกินนะครับอาจารย์น้องเขาก็ฟังไม่ค่อยละเอียด
อืมอืม
มันโทรหาปุ้ยจอมโทรหาปุ้ยแล้วบอกว่าพี่ปุ้ยพี่คิงบอกให้กั้นหายใจกินแล้วลูกเกดมันอันใหญ่จอมหายใจไม่ทัน
ไม่กั้นหายใจอธิษฐานให้กั้นหายใจแล้วอธิษฐานแล้วก็กิน
น้องเขาก็จะ ใช่ใช่ครับก็คือน้องเขาฟังไม่ละเอียดคิงก็พูดเร็วด้วยครับพูดเร็ว
เออ เออเออไม่เป็นไร นั่นแหละนะกั้น
ครับแล้วก็เรื่องตอนนั้นที่เอาแบงค์ร้อย
อืม
แบงค์ร้อยใส่เอาค่าปากจอมจะเอาใส่ปากตัวเองครับอาจารย์ก็เลยว่า
อืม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 
จอมไม่ใช่เอาใส่เอาค่าปากองค์พญานาคคิงก็บอกแบบนี้
อืมอืมอืมเออแล้วย้ำนะ
หนูวางไม่
ไอวันเนี้ยมันเป็นวันแพ้เราไม่ได้เปิดอะเดี๋ยวเราจะพักเราจะเก็บพลังพรุ่งนี้วันลิง
ครับ
พรุ่งนี้แรงนะ
ครับ
พรุ่งนี้แรงพรุ่งนี้แรงพรุ่งนี้วันลิงนะครับแรงมากนะครับแรงมากนะครับก
ครับ เสริมด็วงได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้เปิดได้เลยวันลิงเปิดได้ทุกคนเพราะเรามีเคสสะท้อนกลับมีอะไรไม่ต้องกลัวนะพรุ่งนี้วันลิงวันเราเกิดปีลิงไงนะครับพรุ่งนี้ก็แรงนะใครเปิดพรุ่งนี้ก็ได้ก็ดีนะก็ดีนะครับ
ก็
อืม
พิงคิงเพิ่งเอาที่อาจารย์ทักว่ารูปองค์ ท้าวเวสอยู่ห้องนอนเอาออกมาข้างนอกคิงก็เพิ่งเอาออกมาข้างนอกแล้วมันก็โดนเลยครับอาจารย์เพราะว่า
ใช่
อาจารย์เห็นของคิงอยู่ใช่ไหมครับที่อยู่ห้องนอนอันใหญ่
ก็เห็น ก็เหมือนเคสเมื่อกี้ไงสวยไงที่เอาท้าวเวสไปติดประตูห้องนอนไง
ๆใช่
มันไม่ควรติดไง
อ๋อคิงเอาไว้ในห้องข้างบนหัวนอนเลยคิงก็เลยเอาออกมาเมื่อกี้ครับอาจารย์แล้วมันก็ถูกเลขเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมใช่ถูกต้องมันเป็นน้ำปะทะไฟไงห้องนอนไม่ต้องการไฟเยอะไงแค่หวนช่างก็พอแล้วหวนช่างเป็นห้าธาตุ
คิงเอามาไว้ตรง ใช่ไหมครับคิงก็เลยเอาออกตรงที่ปนดไลของขายเลยอาจารย์เป็นบันยันใหญ่ๆเลยครับคิงก็ไม่รู้
อืม อืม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 เอาไว้ถ้าจะเอาไว้ในห้องนอนนะต้องไว้ที่หวนช่างคืออย่าเอาไปติดเออเอาไว้ที่หวนช่างอย่าไปแปะอะไรคือต้องวางไว้บนผ้าแดงเลยอ่ะได้
อ๋อ
ท้าวเวสอ่ะ
อ๋อครับแล้ว
นะเออเออ
อ๋อองค์พญานาคแดงนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับของที่เป็นพระยันอาจารย์ที่เอาติดไว้ข้างบนของเหมือนช้างได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้หมด ได้หมดได้หมด วางไว้บนช่างบนช่างนี่คือได้หมดไม่มีอะไรเลยคือวางได้ไม่มีความเป็นอัปมงคลแต่ถ้าเราไปติดตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยถ้าเป็นสีแดงอะห้องนอนมันไม่ต้องการธาตุไฟไงสีแดงมันเป็นธาตุไฟ
อาจารย์เอาติดไว้ได้ใช่ไหมครับติดข้างบนเหมือนช้างได้ไหมครับอาจารย์หรือให้วางไว้เฉย
ไม่ต้องวางต้องวางต้องวางที่ผ้าแดง
อ๋อวางไว้
ถ้าติดคือไม่ใช่เคสคือไม่ใช่เคสเหมือนช่างไง
อ๋อครับ
ต้องวางบนผ้าแดงคือการทำเคสเหมือนช่าง
ครับครับคิงวาง
อ่า ง่ายสุดถึงเราถึงบอกไงถ้าใครฟังเข้าใจเรื่องบอกบนช่างอ่ะยิ่งตั้งยิ่งเยอะยิ่งดีตั้งทุกห้องได้ยิ่งดีตั้งได้ทุกทิศบนช่างคือห้าธาตุถ้าเรามีเคสวัตถุมงคลอะไรมีเรือมีอะไรที่เราเอามาเป็นของครูบาอาจารย์คนอื่นน่ะแล้วเราคิดว่ามันจะแบบมีมงคลไหมมีความเป็นมงคลไหมเอาไปวางหัวช่าง ถึงย้ำว่าต้องใช้ไฟเราอะถ้าไฟเรามันจะดีมันจะส่งพลังเยอะ มันจะไม่ผิดอะไรเลยถ้าเราเอาไปวางบนหัวช่างอะ
ครับ
พอเข้าใจนะที่เราย้ำอะนะครับตามนั้น
ครับครับอาจารย์
โอเค แล้วมีใครขาดไฟไหมนะ
มีครับจอมก็ขาดพี่ตู่ก็ขาดคิงเอาของพี่ตู่ไปให้จอมเพราะว่าจอมพี่ตู่มีเราสองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทักแอดเจี๊ยบไปถ้าไม่พอนี่จะหมดแล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ใหม่ ลองเช็คมาว่าขาดกี่คนคิงเช็คมาแล้วบูชามาหมดกันหรือยังใครที่บูชาใครที่โอนเงินแล้วคนที่ไม่โอนเงินไม่ต้องไปนับ
ครับจอม
<laughs> เออนับถ้าจารย์นั้นก็โอนเงินมางงแล้วกูงงแล้วเนี่ยนะโคมไฟเนี่ยนะ
คิงจะให้โอนหมดอยู่ครับอาจารย์ค่อยอันนี้เหลือแต่ของหมอตา
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะก็เอาเขาสะดวกแต่พูดถึงว่าพวกโคมไฟเนี่ยบางทีมันต้องเราต้องให้ลูกศิษย์มันเอาไปซื้อมาไงเข้าใจไหมเออมันก็จะลำบากนิดนึงโคมไฟ
กับของอ้อยสองคนแล้วก็คิงเลยบอกว่า จะเอาที่ คิงจะเอาทีเดียวอะครับอาจารย์งั้นนะจะให้
ได้เช็คมาแล้วกันว่าใครขาดอะไรเดี๋ยวจะได้ส่งไปเพราะว่าไม่ต้องไปผ่านแอดมินเจี๊ยบมันจะช้า
โอนทีเดียว ครับครับเดี๋ยวคิงเช็คให้ครับอาจารย์
เดี๋ยวส่งไปเลยแล้วนี่มีเซียนแปะนะมีเซียนแปะของไอ้เนี่ย ปนดอ่ะจะไปให้แล้วย้ำนะเซียนแปะ
มนุษย์ ครับ
ลองไปถามหมอที่หมอเขานั่นหรือเปล่าเซียนแปะมันย้ำนะมันมีแค่4ที่เลี่ยมทองแล้วอ่ะอันนั้นนะบูชา1689ส่วนเหรียญเนี่ย
ครับ
6789เดี๋ยวถ้าคุณโอรู้นะเขาจะยังไม่เห็นถ้าใครบูชาได้วาสนาใครเอาไปจบนะครับอันนี้ควรเอาไปเลี่ยมทองเหมือนกันติดตัวมีเหรียญเดียว
เหรียญนะครับ
เก่าแก่เก็บมาตั้งแต่นู่นอ่ะนานมากก่อนเจอเซียนแปะอีกอันเนี้ยนะครับ
เหรียญนะครับ
เหรียญมันมีอยู่ในโน้ตอ่ะใช่เหรียญทองแดงอ่ะมีเหรียญเดียวแล้วก็ที่ให้ปนดมันมี5ก็คือให้ปนดไป1แล้วมันเหลือ4นะมันเหลือ 4อันนี้ก็คือสุดยอดแล้วอ่ะเซียนแปะก็คือ
ครับ
เป็นศิษย์พี่ของท่านอาจารย์อ่ะนะประมาณนั้นแต่เราก็น่าจะยังไม่มีใครได้บูชาคือตั้งให้สูงเลยเพราะมีเหรียญเดียวนะแล้วมันต้องราคานี้แหละจริงๆมันมีคนลูกศิษย์รุ่น2นะ
ครับ
ที่มันถูกหวย600,000ที่เราพิมพ์ไว้เมื่อวานจำได้ไหม มันจะมาเอาเซียนแปะ
ครับ
มันให้เรา20,000เราไม่เอาเพราะว่ามันมีเยอะแล้ว
ครับ
เราจะให้รุ่นนี้มีอันเดียวทองแดงอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปดูครับ
อาจารย์คิงบูชาครับอาจารย์คิงโอนให้เลย
รอ ได้ งั้นเดี๋ยวเก็บมาให้ยังไม่ได้บอกคุณ6789ไงมันจำไม่ผิดอ่ะ
เท่าไหร่นะครับอาจารย์ ครับ
มีเหรียญเดียว
ครับครับ
ส่วนที่เหลือนะมันเป็นเหมือนของปนดอ่ะอันนั้น1689อันนี้มันเป็นเอามาใหม่แต่ว่าอัญเชิญดวงจิตท่านมาปลุกเสกให้อยู่นะแต่ว่าจะส่งให้วันหมูนะวันเลยวันหมาไป
ครับ ครับ
โอเคได้แล้วส่งรูปให้ดูนั่นแหละมีอันเดียว
ครับ ครับครับ
บอกไว้กลัวเธอไม่เห็นเพราะว่าลงโน้ตไง
ครับครับเพราะว่าคิงขับรถด้วยเมื่อกี้ส่งของอยู่ครับอาจารย์ก็ฟังไปด้วย
ถ้าในสำคัญเราจะย้ำให้ โอเคเดี๋ยวฟังย้อนตามนั้น
ครับ
ส
จ้า
ครับครับ
าธุ